เช้านี้ก็อยู่สวนยางอีกมื้อหนึ่ง มาหยอดน้ำส้ม ยังบ่ทันได้หยุดกรีดอยู่ ลองกรีดไปเรื่อยๆ จนเบิดหนาว จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง ว่าจะได้ผล ผลผลิตก็น้อยลงแล้ว ผลผลิตก็บ่หลาย ก็เริ่มลดลง เพราะว่าดินเริ่มแห้ง ดินเริ่มแห้งหลายแล้ว แห้งแบบสุดแล้ว ใบก็ร่วงหล่นจนเบิด มีปีนี้แหละที่ว่ากรีดนานที่สุด ปีแรกที่เริ่มกรีดแบบยาว ตั้งแต่หน้าฝนมาจนฮอดหน้าแล้ง น่าจะโอเคอยู่ปีนี้ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งสักปีหนึ่ง ว่าจะได้ผลผลิตส่ำใด ช่วงหน้าแล้ง บ่เคยกรีดหน้าแล้งจักเทื่อ มาปีนี้กรีดลองเบิ่งอีกปีหนึ่ง ปีแรก หน้าแล้งผลผลิตก็น้อยลง เพราะว่าความชื้นบ่ค่อยมีแล้ว ผลผลิตก็บ่หลาย ก็ถือว่าพออยู่ได้ น่าจะอยู่ได้ รอเบิ่งว่าเบิดหนาวจั่งจะปิด บางทีฝนมาไวก็โอเคไป ถ้าฝนมาช้าก็ต้องหาน้ำมาใส่ให้มีความชื้น มีหยังก็ต้องดูดแหละครับบาดนี้ ต้องดูดน้ำขึ้นมาใส่ เพราะฝายอยู่ใกล้ๆ แหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆ นี่ เอาเครื่องมาตั้งดูดขึ้นใส่เลย น่าจะโอเค แหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆ สวนจากแหล่งน้ำไปนี่ก็ประมาณจักบ่เกิน 20 เมตร ก็ถึงแหล่งน้ำแล้ว น้ำใกล้ดูดขึ้นมาใส่น่าจะโอเค ถ้าว่าฝนบ่ตกมาไวนะ ถ้าฝนตกไวก็โอเคไป ถ้าฝนยังบ่ตก เดือน 3 เดือน 4 แล้วยังบ่ตกก็ต้องหาเครื่องมาดูดน้ำขึ้นมาใส่สวนแล้ว เพราะว่าหน้าแล้งก็แล้งแบบสุดยอด ใบน้อยก็เริ่มแตกออกมาแล้ว เริ่มแตกใบออกมาแล้ว ส่วนมากหล่นก็หล่นบ่เบิดหรอกครับ มันจะมีอยู่บางกิ่งบางง่าที่บ่หล่นใบ แต่ว่าใบใหม่ก็เริ่มป่งมาแล้ว สักพักหน้าก็จะเต็ม ถ้ามีฝนลงมาในช่วงหนึ่งนะ พอดีเลยบัด ย้านบ่มีฝนลงครับ ก็เลยว่าต้องหาแนวมาสูบน้ำ ถ้าสูบใส่จักเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็โอเคแล้ว โอเคครับผม